เลขตัวนี้ละซื้อเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ เออ
เจ็ดห้า
เออ
แล้วก็หนึ่งหก
โอ
อืมนี่ละนี่ละ
้ โอ้เลขอยู่ในชุดนี้ละอืม
ซื้อ จ้า ซื้อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเพราะว่าซื้อ หนึ่งเจ็ดหกนี่เลยกลับหกประตู
ครับ อืมครับ
อืมเลยกลับหกประตูก็เลย
เออ
ซื้อ มันนี่ก็เลย ไปฝันซื้อแล้วเลยไปฝันสองมือหรือสามมือมานี่เลยไปฝันฝันว่า
อืม
ไปขอบักม่วงอยู่ข้างบ้านเพื่อนกัน
อืม
เป็นหมู่กันเลยไปขอบักม่วงเขาโดกดกต้นเตี้ยๆมาหน่วยดกแต่ค่อยขอเจ้าไปกินได้ไปหยังเลยวางสี่เถาเย้าเลยวางสี่
เออ
เออเฮียนอยู่ข้างบ้านนั่นล่ะ
เออคนหูจักกันอีก
จ้าข้างเฮียนไม่ใช่ใบนั่นล่ะ
ครับผม
อันก็เลยว่าเป็นหมู่เดียวกันเขาก็เกิดรุ่นอยู่ดอกแต่ว่าเขาคงอยากเป็นหมู่กับข่อยอืม
อืม <laughs>
ก็เลยว่าเออเออเป็นก็ได้ก็เลยวางสิเรื่องแกนกันมาแต่เป็นสาวพุ่นละ
เออ อืม
เออจนเพิ่นได้มาได้ลูกได้ผัวจนว่าข่อยได้มาอยู่บ้านนี่ล่ะ
เออ
อืมบัดนี้ เขาก็เลยว่าเออเก็บเอาโลดพะนาเขาว่าน่ะ
เออ
ที่แรกก็ว่าติขอเขาหน่อยหน่อยหน่วยหั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ ก้มไปแล้วหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แท้
อืม
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยไปปิดเอาอีกไม่พอ
อืม
แล้วไปปิดเอาอีกบัดนี้ก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังไว้ นี่นี่อยู่ต่ำๆมันคือหน่วยใหญ่แท้เดี๋ยวไปปิดเอาอีกคือคือคือฝันหวดกวนไปเอาน้ำเถาแปรนั่นล่ะ
อืม เออ
ว่าเจ้าของได้หน่อยได้ไปเอากองของเถาแปรมาใส่ของเจ้าของไม่พอ
เออ เออก็ได้ได้เห็นแขนทั้งก่อนก้อนนี่ก็อะไร
จ้าจ้าก็เลยได้ละงวดข่อยนั่นงวดนั่น
อืม อืม อืม
บัดนี้งวดนี้เขาว่าเก็บเอาโลด
อืม
อืม เก็บเอาโลดประสันว่าบัดนี้ ได้ทั้งหน่วยสุกหน่วยดิบหน่วยเฮิมได้พอบัดนี้
โอ
อื้ม บัดนี้ หน่วยหนึ่ง
อืม
อีกหน่วยหนึ่งสุกข่อยเลยไปวางไว้โต๊ะ
อืม
บัดนี้น้ำม่งอยากกินน้ำข่อยตะกุน เลยไปปาดกินของข่อยเครื่องหนึ่งไม่พอบักม่วงสุกหน่วยนั่นแหม
เออ อืม
เออข่อยวางไว้โต๊ะจังซี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ข่อยเลยว่าอ้าวไอ้ผู้ใดมากินบักม่วงอืมวางไว้นี่หน่วยหนึ่งข่อยเลยวางสิ
อืม
เหลือเครื่องเดียวเอ้าเหลือเครื่องเดียวกูก็เอาก็เลยวางสิใครตัวเหลือไปถากูกินอยู่พะนาวา
เออ โอ้เห็นว่าเหลือเครื่องเดียวกันยังเอาอยู่
เออเอาตัวนอกของข่อยแม่เออข่อยวางไว้เขาเอาเจ้ามาปาดซิมของข่อยแม่เครื่องหนึ่งแม่
<laughs> เออ เออ
อันน้ำมง
เออ
อันบัดนี้มือนั่นไปฉีดสอทอ
เออ
แล้วเห็นกันได้ถามกันอืม
อืมเออ
ก็เลยไปเห็น เลขดากรถเขามอเตอร์ไซค์เขาละเท่า
เออ
อืม บ่แม่นนั่น ตัวนี้ติ บ่แม่นนั่น เจ็ดหกนี่ปะ
โอ้ฝันเห็นเล่า
เออฝันเห็นเล่า
อืม
ผัวกับเมียเขาเจ้าก็นอนอยู่ทงคือบ่ข่อยนี่ละ
เออ
ปุ่นอยู่หน้าทางปุ่น
เออ
มองเออมองพ่อไว้ไปนั่นล่ะ
ทางเขาเออทางหน้าเขาอยู่นั่งน้อยอ่ะล่ะอืม
โอ้ อืม
อันเขากลายไป
มันมีอยู่สามสามที่เถียงเถียงแรกอะเถียงเถียงใต้ใต้
ของอีนั่งน้อยมันอยู่หลุดสุดเขาของนั่งน้อยอยู่สุดเขา
เออเออ อืม
อืมบัดนี้ เลยเห็นเห็นเลยถามกันถามเรียง
อืม
อัน เลขเบอร์นี่ล่ะเขาก็เลยว่า อุ้ยซื้อแล้วก็บ่ถือดอกว่าซั่นว่า
อืม
จังได๋ยังไปฝันเกี่ยวเขาซั่นเด้พอ
เออเออ
อืม ว่าเลขดากรถคืองามแท้ก็เลยว่าจังซี่นะมันเป็นเลขสี่ตัวเนาะ
เออ เออ
อยู่ดากรถแม่เจ้าเห็นบ่เฒ่าเขายืนอยู่ดากรถอ่า
ข้อยบ่ได้เบิ่งเนาะ บ่ได้เบิ่ง
เขายืนอยู่ดากรถนั่นน่ะ
เออ
อืม
บ่ได้เบิ่ง
บัดนี้ข้อยก็เลยว่าโอ้ยเลขดากรถคืองามแท้อืม
เออ
บัดนี้ ก็เลยอินูดวงก็เลยมาบอกบุญว่าเพิ่นสิเท ถนนเด้อย่าเพิ่นว่า
เออ
อืมเพิ่นสิเทถนนอยู่วัดว่า หาตักบาตรเทโวก็สิได้มีหมองอันให้แม่อองนั่งถ้าใส่บาตรพะนา
อืม อืม
จังได๋จังไปฝันเกี่ยวเขาสันเดล่ะ
เออ
เออ ซื้อเลขแล้วเด้พ่อนี่ซื้อเลขซุ่มคอยเว้านี่ล่ะเลขสามตัวนี่ล่ะ
อืมอืม อืม อืม
กับหกประตูนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ก็ก็เลยมาฝันว่าได้ไปขอบักม่วงเขานั่นล่ะ
อืม ได้หลายบันไดบักม่วงบัดนี้แม่
เออบักม่วงข่อยเอาเสียโซนเอาแม่
โอ
บ่มีแนวใส่ข่อยเลยโซนเอาแม่
้ เออเก็บใส่เก็บใส่วะเถอะ
อ่า เก็บใส่เด่นที่แรกขอเขาแต่พ่อสิได้มากินละสี่หาหน่วยนี่ล่ะ
เออ
บัดนี้ไปเห็นซองเห็นมันอยู่ต่ำๆเอามันเฮิมแล้วตอนนี้
เออ
เลยไปปิดเอา
โอ้
ข่อยว่าข่อยไปปิดเอาสามเทียอยู่
เออ
อืมไปปิดเอาปิดเอาอยากทั้งอย่างเขาเห็น เอากูคือว่ากูขอแต่พ่อไปกิน
เออ
กูคือ
คือเอาหลายแท้วะดิ
สิเอาเออเขาเลยสิว่ากูอืมเอาไหลก้อนขอขอ
เออ
ไปกินห่วย ก็ก็ซองบางใหม่มันขึ้นหน่วยใหญ่หน่อยขึ้นหัวเหลียงเหลียง
เออ
คือมันเฮิมแล้วก็ก็ปิดเอาปิดเอาปิดเอาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังก็โซนใส่นี่ล่ะพ่อ
โอ้ โอ
เออ้ก็โซนใส่โซนเสียนี่แล้ว
โอ้หลังจากซื้อเลข
เออหลังจากซื้อเลขเราได้นี่
ชุดนี้ไปแล้ว
จ้า
อืมแม่เหมือก็เลยฝันว่าไปขอบักม่วงเขา
จ้า
เออ
แต่ว่าสามสี่นี่เอารุ่นนี่
โอ
สาม้สี่สี่สามนี่เอารุ่น
โอ้
หกสี่สามนี่เอารุ่น
เออเออเออ
แต่ว่าซื้อแล้วจังค่อยมาฝันตัวนี้ซื้อเลขแล้วจังค่อยมาฝันว่า
โอ้ เขาฝันได้
เออ
แสดงว่าได้ได้ดีเนาะพอเนาะ
จะจังว่าข่อยข่อย
ยังว่าเลย
เออ
สงสัยอยู่เด้อข่อยซื้อแล้วข่อยเลย
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
มาฝันว่าข่อยไปขอบักม่วงเขา
อืมอืม
บ้านเด็กที่เขาสี่หา
เด้
อืม บ้านเลขที่เขาสี่หาแต่ว่าข่อยว่ามันบ่ออก
นั่น
ดีดอกสี่หาข่อยวางสิ
เออ
ข่อยเลยซื้อสี่หก
โอ
ข่อย้ซื้อสี่หก
อืม
อืม
บ่เอาเลยสิหา
บ่ข่อยว่ามันออกบ่ออกข่อยเลยบ่ซื้อ
มันหลอกยาก
เออ
มันออกยากไม่พอ
เออโอ้โอ้เป็นเลขออกยาก
เออข่อยเลยเตะใส่โกข่อยเลยเนาะเออ
<laughs>
ข่อยก็เตะใส่โกข่อยแล้วก็ก็ซื้อสี่หกสี่เจ็ด
เออ
อันเจ็ดหก
สาม
หกหนึ่งหกสามไปนี่แล้วพอ้
โอ
อืม
หมายว่าเอาเจ้าของผู้กว้างตัวนี้
เอาเจ้าของปูกวางเอาเจ้าของถุงเงิน
สี่สาม
อืม
เอออืม
ข่อยเลยว่าเอากระถุงเงินมาให้โชคให้ลาภอีดีนั่น
เออ
เอาก็สิซื้อวนอยู่นี่ล่ะทั้งของปูกวางกับของถุงเงินนี่ล่ะคันสิให้แม่
เออ เออ ผู้ดำได้เอาของเราบ่
อืมของผู้ดำตัวใดดอก
เอาก็บ่แม่นอัน
เก้า
อัน
ของแม่ตัวขีเนียนนี่เก้าเจ็ดสองนี่
อันเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งดิ
เออเอาแล้ว
เอาแล้วบ่โอ้ยเอาเบิดเลยดิ
เอาแล้ว แต่ว่าสามหนึ่งบ่ได้เอา
เออ
เก้าสามก็ได้เอาเอาแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ
อืม้
อืมให้ว่าตรงกับสองคูเงินคือหนึ่งเจ็ดหก
แมน แมนพอแต่ว่าข่อยได้ว่าเอาถุงเงิน
อืม เอา
อย่าให้แม่ผิดพลาดได้งวดนี่ซอยแม่เด้อ
เอาเลขกับแก่จับนี่ก็เจ็ดหกตัวเนาะ
เออก็นั่นแล้วพ้อ
โอ อืม
ข่อยเลยว่า
อืม
เอา อันที่ให้ถือกิลีกะให้ฝันว่าได้ของเด้อ
เออ
เมื่อคืนก็ได้นุ่งเสียไหมแม่
โอ้
อืม
อืม
ไปกับเด็กน้อยได้พอ
เออ
เออ ลูกบักอันนั่น ลูกบักไม่น่ะ
เออ เออ
เป็นเด็กน้อยเป็นเราแม่เฒ่าเขาเลี้ยง
เออ
ผู้น้อยๆน่ะอันเรานี่เลยบอกข่อยไปส่งนม
อืม เออ
บอกข่อยไปส่งนมข่อยเลยว่าเอ้าส่งจังไดล่ะบัดนี้ข่อยก็เศร้าเลี้ยงหลานมาแตะดนแล้ว
เออ
เอาฮ้อนซ้ำใดเย็นซ้ำใดข่อยเลยว่าจังซี่
เออ
บัดนี้ข่อยเลยบ่ได้ไปส่งนม
เออ
แล้วเลยว่าแนมเด็กน้อยไปถ่ายในเด้อสิไปส่งนมเด็กน้อยนอนจ้องงองอยู่
เออน้อยๆนะ
น้อยๆได้บ่พอหัวตะออกนี่แม่เออ
แบบว่าเนี่ย เออ
อ่าหัวตะออกนี่แม่
เออ เออ
อันกินนมอยู่แม่แดงแดงแม่
เออ
ผ้าที่ตุ้มกับบ่มี
โอ
เอ้้ยข่อยเลยว่าคือรวยอยู่คือว่าคือขาดผ้าขาดแพร่มาห่มให้ลูกให้หลานข่อยวางสิเนาะ
เออ เอออืม
ก็ได้นุ่งเสียไม่อยู่นั่นนะ
เออส้นเอาส้นเอา
โซนเอาโซนเอานั่นล่ะพอข่อยก็เลยว่าบ้า
อืมเออ
จิตเส้น เตเซโกเจ้าของนี่ล่ะสันดอกว่า
เออเออ
ว่าสิบ่ซื้อเลขยายหรอกซื้อแต่ในนี่ล่ะ
เออ
ซื้อแต่ในของอัน ปูกวางกับถุงเงินนี่ล่ะ
เออ เออของผู้กวงของถุงเงินนี่แหละบัดนี้
กับเห็นกับแจนี่ล่ะเห็นกับแจกับ
เออ
ยีขากนี่ล่ะ
เออ มันมาตรงกันพอดีสวัสดีบัดนี่
มันก็ มันผันมาตรงกันสันเด้ก็เลยว่าโอ้ยพอใหญ่ไหวเล่ามาบ่ถือมือก็เลยวางสิ
อืม <laughs>
ว่านนี่
เห็นว่าสิสิโยนเอาตัวนี้แหละแม่นบ่
แต่ว่าเอาตัวนี้ล่ะ
อืม
เงินเฮาหน่อยเฮาก็เอาตามหน่อยนี่ล่ะก็เลยวางสิ
ครับ บัดนี้ สรุปตัวเลขมื้อนี้ของแม่นี่เอาตัวใด แม่
ก็ว่าตัวบักม่วงนี่ล่ะพ่อ
ตัวบักม่วง
เออเอาตัวบักม่วงนี่ล่ะ
บักม่วงตัวใดตัวบักม่วง
ตัวบักม่วงนี่ก็คือซื้อมาแล้วจังค่อยมาฝัน
โอ้ซื้อซุ้มนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ได้โซนบักม่วงเออ ซื้อซุ้มนี่แล้วจังมาฝันว่าได้โซนเอาบักม่วงไปขอบักม่วงนะเฮียนแถวเย้า
อืม เอออืม
อืม ก็เลยได้เตะเซโกเจ้าของก็เลยว่าเอา
เออ
ผู้ใด
นี่
ผู้ใหญ่อยากได้ซื้อรถเด้อนี่ก็เลยวางนี่ยายเหมือซื้อแล้วก็เลยวางสิ
เออ เออ
บ่มีตัวเน้น
บ่มีตัวเน้นดอกพอ
เออมันมีตัวเน้น
บ่มีตัวเน้นดอก อืม ลักเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหก
เออ
นี่ละ
มีเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เออ
เจ็ดหก
จ้า
อืมอ่าว่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
จ้าจ้าก็มีสาม
อ่า
สามสี่
อืมโอ้ตัวนักที่สุดคือสาม
เออ สามสี่กับหกกับหกสี่กับสามหกได้พอ
แห่งว่า
จ้าลักหกได้นี่
หกสามสี่นี่แหละสามตัวนี่ละอืม
จ้าจ้านี่ก็กลับหกประตูคือกัน
หกสามสี่
จ้าหกสามสี่นี่
อ่าครับ เอฟ ซี ครับถึงว่าเอฟ
จ้า
ซี ไปตัดเอานะครับเนาะเพราะว่า
จ้า
ตัดตัดไปตัดมานี่มันสิเต็มหน้ากระดาษ
ก็เลยว่าซื้อเลขสามตัวก็มากลับเอาหกประตู
เออ เออ
อืม
เจ็ดหกเจ็ดสี่อืมห้าเจ็ดนะครับอยู่ในนี่แหละครับ
อืม จ้า
เอฟ ซี ครับผมให้ตัดเอานี่เด้อ เอฟ ซี ครับอืมเพราะว่าอ่าแม่มือมันซื้อแต่เลขอยู่นี่แต่ว่าคนไปตัดสองตัวเอา
เออ ตัดเอาสองตัวกลับหกประตูเอา
อืม ครับอืมครับมุกประตูเอาแต่ละชุดละชุด
คันผู้บ่อยากเปียงเงินก็ย้อนเอา
อืมผู้วัวอยากเปลืองเงินกันเอาตัวที่วงกลมไว้ให้นี่ละ
ความฝันเนาะ
จ้า
เออความฝันเนี่ย
ความฝัน อืม
แต่มันฟังชื่อก็รวยแต่โดนแล้วล่ะ
เออ
เออ
ฝันยังไงก็เอาเบิดแล้วบ่ความฝันเจ้าของเนาะ
จ้า
อืมเฮ็ดจังไดแล้วอันนี้เลขข้างโคกนี่ห้าเจ็ดสี่เห็นก็เห็นคักเห็นเนี่ยห้าเจ็ดสี่เมื่อกี้นี่เอาขึ้นมาบดนั่นตอนนี้เจ็ดกับสี่มันตรงกัน
จ้า
อืมเอาเอาแม่เป็นเลขฝันตรงกับเลข
ข้างโคก
ควางโคกกับเลขกับแก่เด้อครับเด้อฟันธงแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาฟันธงโค้งสุดท้ายไปโลดครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าอ่าโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วันที่สิบสองแล้วเนาะ
สิบสองแล้วดิ
เออบ่โค้งสุดท้ายที่ไปโค้งอะไรอีก
<laughs> มากกะจัด
ครับ
อืมบ่มากกะพานเด้อแอดมินเอ
เอา ครับผมอืม้
ย
อ่ามักกะจัดขั้นมัก
เออแม่ลำดวนเอ้ย
อ่าตามแม่มือไปนี่ละเนาะอืม
อืม จ้า
เอฟ ซี ก็ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยครับแคปหน้าจอไว้ครับ
จ้าสาธุ
เอฟซี ครับผมอ่าเพื่อว่า
ให้โชคให้มาน้ำกันออกพรรษาเด้
โชคมันร่ำรวยมากอะ ครับให้ไปเฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะ
จ้าให้ได้ไปเฮ็ดบุญเพราะว่าออกพรรษาวันที่สิบเจ็ดเด้อแอดมินเอ้ย
เออ ครับผมอืมอืมเอา
อ่าถือกับเลขของยายเสมอเด้อนี่สิบเจ็ดนี่
เออ แมนออกวันขั้นออกสิบเจ็ดมากก็ได้
<laughs> จ้าให้ถือเมื่อสุคนเลย
อ่า อ่าครับบ่ได้เขียนไว้ให้เด้อครับสิบเจ็ด
ให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
อ่าครับผมเอา
ให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อสาธุสาธ
ครับุผมโศกมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม